17.30 น.วันพุธที่ 23 ตุลาคม 2567 นะครับ ใส่มองลงข่ายแล้วครับวันนี้จัด10 เซนมานะครับปากหนึ่ง แพงนะครับ ปาก500จัดกระชังปลาใหม่มาอีก170นะครับ เดี๋ยวจะลงบ่อปลาบึกครับวันนี้ลุ้นดูว่าจะหมานไหมครับ หอยคอนเหมือนเดิม นะครับ ลุ้นครับวันนี้ลุ้นของใหญ่ครับ ติดตามครับพี่น้องครับติดตามชมครับ ไป ขาเต็บ ไปแนวเลยแจกพอดี ออกแรกๆมันสิวันนี้ ไปแนวนี้ไป
พอดีฮะ พอดีพอดี
ขาเตะออก ไปแนวนี้ ฟังผมสิมันหลาย มันสิพอดีเนาะ
พอดีพอดี
ลองดิ เห็นไหม มันจับ1 ต่อ 1เนาะมันก็เลย เป็นกลุ่มใหญ่
อันนี้ต้อง เว้นหนึ่ง
ยาวครับ ปากนี้ยาวประมาณ90 เมตร นู่นครับรอบบ่อมันเลย ดูกลับครับจะหมานไหม ติดละติดละ ดูกลับครับ
เย็บปุ๊บปุ๊บ
ดูกลับครับดูกลับลุ้นไซใหญ่
เป็นยังไงตัวแรก เป็นพูด
เอาโอ้ ติดแล้วครับโอ้ยติดแล้วครับติดแล้วโอ้ตัวเบิ่มเลย จับจับ 10 เซนครับปลา10 เซน ปลดหัวเลยออกหัว หาเหลี่ยมออกหัวเลย ตะเพียนครับ พูด
หวน <laughs> เดี๋ยวเจอป้าน
ตาเดียวพอเลย
เนาะ เจอป้าปืงเนาะ ป้าปืงป้าบึก
ตาเดียวรู้เรื่องเลยนะนี่ ว่าอยู่เลิกมันจะบ่ติดป่ะ
มันแลนชนเรื่องมันเนาะ
ปล่อยมันแรงกันเนาะ
ปวด แรง
สู้หรือเปล่า
สู้ปวดแล้ว มาถึงเสื้อไผ่ นี่เจอ งานปวดมาเนาะ
ไม่งานเนาะ
มันใจเค็ม
สิบ่มันสิสลาดบ่มันสิบ่หมานบ่ บ่หมานคือของใส่ไก่บ่
มันบอนตีด
บ่แลนเนาะ
บอนแลน ตีดไปได้มันหลุด
มันตัวใหญ่กว่าหม้อบ่ มันเปียก
ยังหน่อยอยู่เด้อนี่ผมว่า ถ้าป้าจ๋านี่
16 เซนเนาะ
ต้องบักใหญ่เลยนะต้องติด อย่างนั้น
เนี่ย มันขึ้นมาสิป้าพามาบ่
มัน คือจังไม่ฝุ่นเด้
ป้าพามาบ่เออ
เนาะ ป้านะมันหาอยู่เลย
ป้าพามาบ่
มันคือมาจังซี่ โอ้ย
ป้าพามากเหรอ
โอ้ คือจังอ้อมไปพุ่น
เออ
ของอีหยังอยู่มันได้ของอีหยังมาอยู่
ฮะ
เออถ้าพ่อมามันคือย่านแท้
ป้าพามาจะแท้วะ
มันก็สิตั้มดึงไปเนาะ
อืม
โอ้
ว่าแต้มเดียวบ่ไปเห็นมัน นะ
บ่
เอ้ามันคือออกไปไกลอยู่เด้อเนาะ
มัน พูนโอ้คือจังว่าไปพุ่นนี่
เออปุ่นมันโดดขามแม่นบ่ มันโดดขาม
<laughs> มันต่ำนะอันนี้
มันต่ำแล้วมันกระโดดขาม
โอ้
มองหน่อยพุ่น แสดงว่าโดดขามเลย บ่คือเลยว่ะโดดขามเนาะ นี่เห็นบ่นี่นี่แหละนี่มันโดดขาม ปลาอีสกมันโดดขาม
โอ้ยงามงามงามมันต้องดึงแล้ว
เดี๋ยวยังไม่ เป็นตอบไหม งานมันก็ขอดีคือตัวใหญ่มันสิพันเลยนะ
พัน
ปลาตัวใหญ่มันพาแลนมานะเบียดแต่ว่ามันบ่อยู่นะ
แมน มันต้องตามนี่เอ้ยมันต้อง
ฮะ
ตรงนี้
เออปลาตัวใหญ่มันพาแลนมา โอ้ บ่คือเลยวันนี้แต่มัน เอาเดียวมา นี่แหละมันต้องใส่อย่างนี้เลย10 เซน หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมออกหัว
ยางหน่อยเนาะมันต้องใส่
ตัวนี้แหละใส่มันเลย นี่เดี๋ยวมันก็แล่นเนาะ
ยำไหนเนาะ
เดี๋ยวมันก็แล่น
พัน
หาเหลี่ยมดีๆ นี่ครับใส่10 เซนตัวใหญ่กว่าฝ่ามือเลย3 ตัวโล
เอาอันนี้ให้เลยให้ลาย
เพราะว่ารุ่นนี้ออกหัวยากได้เนาะ ค่อยๆปลดหัวมัน
นี่ออกแล้วมันบ่เห็นบ่มีลายบ่เห็นลาย
มีหลายบ่
ออกนอกก็ได้หรอก วันไหนหรอก เอาคือไงต่อ
พูดนะเปียกเนี่ย หมดความ โซน แต่ตรงนี้นะตรงนี้นะ
เดินคำแล้วมันก็อันนี้เนาะ
ใช่ใช่
แล้วมันก็ เงาใส่คำแน่นอน ใส่เยี่ยงไฟแบบใส่ ของใส่ไก่
เจอของใหญ่นะครับ เจอของใหญ่นะครับขึ้นเนื้อเลย เจอของใหญ่นะครับ โอ้ยเทโพเทโพ เทโพครับเทโพปะปึง ปะปึง
กดถึงไหนอ้อมัน
ปะปึงปะปึง เอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ระวังเงียงด้วย ลุกเลยนี่อันตรายเลย ระวังเงียง ปะปึงปะปึง นี่แหละป้าผมนี่แหละมันผ้ามองมานะ
อันฉลามเมือน
ระวังดิเงียงอันตราย
อันฉลามเมือน
คือจะมันรู้เนาะ
โลอยู่โลอยู่หรอก ขนาดว่า
10 เซนเลยเนาะ
10 เซนได้นี่ มันบอลแหลมยังว่า เป็นห่วงแต่มองทำไม
<laughs> ตัวใหญ่มันแห้งไงมันใหญ่แห้งเลย
ต่างกันเลยเด้กับปลาตะเพียน
นี่ครับตัว เจอของใหญ่ครับ
โอ้ นี่บ่เต้นออกบ่แล้วเนาะ
พี่เอามากลางพี่ เอามากลางพี่เลยบ่เด่นหรอก ปูน
โอ้ย ปากมันงับอยู่เลย มีเขียวบ่เนาะ
มีปลาตัวนี้มีครับเนาะวางกลาง โอเค โอเค โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
ไปไล่ได้แล้วเนาะบัดนี้เนาะเดี๋ยว
โอ้โอ้ จันมองไหม
เราเป็นกระสั่งใหญ่เลยเนาะ
นั่น
ว้าว กันมันอยู่มันเลย โอ้ ปลายี่สก
ยี่สกยี่สกยี่สกเอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ยี่สกครับยี่สกพัน ตัวเนี้ยที่มันโดดข้ามนี่ เอาขึ้นเลย โอ้ของใหญ่เลย ยี่สกยี่สกดูนะ
โอ้โห
โอ้ย
ออกไปไหน
ยี่สกครับโอ้ โอ้นี่ยี่สก
เป็น
ของใหญ่เลยครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ได้
ยี่สกนี่ต้องเอาไปใส่กระสังเลยนี่ เอาไปใส่เหือมาได้นี่โดดเลยเลย
โอ้ย
ยี่สกยี่สก
สิออก สิได้ขาดได้มองนี่
ตุดบ่ ตุดจังหน่อยบ่ ตุดจักตาหนึ่ง
เดี๋ยวพยายาม
พัน มึงเดียมมึงเดียม
ว่าสิ
มึงครับยี่สกนี่ จักโลประมาณเพียงนี่
โลโลโล
โลเนาะ
ไปไหนเสีย ออกเนาะก็ออกกันด้วยเนาะ
ยี่สกตัวสองครับ ใส่ เกือบ2 โลนะ มาพี่ฟังตั้งกลางดิ ใส่เกือบ2 โล ยี่สก ไปฟังไปเลยไปเลยมันตรงไปเลย ตรงไปเลย พอแล้วพอแล้วตรงไปเลย
ตัวนี้คือบ่
เขาฟังแล้วเขาฟังแล้ว ปล่อยไปก่อน เออ นั่นนั่นตะเพียนตะเพียน
เป็นฝูงเลยไป
ตะเพียนครับนี่สองสอง
เอ้า ดึงมาหดพี่ หาสุดเลยเดี๋ยวนี้
สุดแล้วบ่เนี่ย ป๊าดโอ้ยมันพามา
เบิ่งที่ละ
มันพามาเลย
โอ้ย
อ่ะตะเพียนอ่ะเห็นไหม ตะเพียนสอง
โอ้ย
นี่ครับไซส์ใหญ่เลยครับตะเพียน
เวลากูก็สิยากนะนี่ ฝ่ากูเลยเนี่ย
ข้าวกูนี่เนาะ
ก่อนมันสิเสียหายไป กว่านี้นะ
เงี้ย เพียนสอง นะ ใส่ไงเลย
เป็น
อ่ะสรุปผลงานครับ หอยพร มี ปลาปึงนะครับเทโพ1ยี่สก
สอง
2
ตะเพียนสี่
ตะเพียน4ครับ มองหรือว่าไข่10 เซน
7 ตัว
นะครับ7 ตัว
นี่ขนาดน้ำย่อยนะ
มองขาดกระจายเลยครับ10 เซนเอาไม่อยู่เลยครับมอง ข่ายนี่ขาดกระจายกระจุยกระจายเลย เดี๋ยวต้องหายัง
ต้อง 20 เซน
20ถึงจะอยู่ครับ
ปลาบึกนี้
ย
เต็มที่เลย
กโซ่ด้วย ไป
6-7 โล ไม่แน่นะ10 โลด้วย
โอเค
ไปอันนี้มันก่อนเนาะ
ครับ เอาไปขังก่อนก็ได้
ขังก่อน เดี๋ยวมองมาด้วย
โอเค